Trap Member ของเราในเดือนนี้นะครับผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูคุณสิทธิโชค คุณสัตย์ธินิพา คุณปกป้อง คุณนับแชท คุณ How to Fighter คุณคนย่างไก่ คุณสกายเลดคุณ Resident Evil คุณไมค์และคุณนภัสมากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป Vanguard Zero วันนี้ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายในบรรดาคลิปที่ออกมาช่วงต้นเดือนทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจัด deck นะครับ การจัด deck ใน Vanguard Zero ที่เป็น clan หนึ่งที่ออกยิงออกของมาแล้วมันสามารถจัดเป็น 2 สายได้นะครับนะกับ Bermuda Triangle ครับ จริงๆ สายแรกอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเป็นสายของ Duo หลักๆ Legion ของชุดมันเป็น Duo แต่มันดันออกคู่หนึ่งครับ การ์ดจริงตัวนี้เป็น promo ด้วย จริงๆ Legion ของ Bermuda เป็น promo กันหมดเลย ก็จะเป็นคู่ จะเรียกว่าอะไรเดียเป็นคู่เนี่ย Dream Team คู่ Dream Team นะครับ ซึ่ง Dream Team เป็น Legion หลักๆ ในคู่ Dream Team มันจะไม่มีของที่ sup มันมากเท่าไหร่ในการเล่น ในการ์ดจริงก็เหมือนกันนะ จะไม่มีของ sup มันเท่าไหร่ คนก็เลยจะเอา Dream Team อะไปใส่กับ Prism นะครับ หรือว่าไอ deck ลาบาดอร์นี่แหละ อ่ะ มาดูกันที่ ในตัว deck มีอะไรมั่ง ก็จะมีตัวเริ่มสาย Prism ครับ เห็นยกจะยกตามแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก แล้วก็จะมี PG PG อันเนี้ยเป็น PG ตัวเนี้ยมันจริงๆอ่ะมันติด Prism Duo นะเผื่อใครไม่รู้นะครับ มันติดทั้ง 2 ชื่อนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ตีหมื่นครับ ติด Prism นะครับ แล้วก็ตัว soul blast นะครับตัว soul blast 3ตัว soul blast 2หงาย dam 2ซึ่ง เอามาใส่เพราะว่ามันจำเป็นกับการยกแล้วมันตัว deck มันกิน dam ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวที่เมื่อถูกยกครับ counter blast 1 soul blast soul charge 1จั่ว1นั่นเอง เกรด2ก็จะเป็นตัว mage ครับ เทคเดียวกันเลยนะครับ เมื่อถูกยกถ้า van ในภาพ Legion soul charge 1หงาย dam 1อันนี้จะเป็นตัวช่วยหงาย dam แล้วก็จะมีตัวของ Prism Duo เหมือนกันตัวนี้ลงมา counter blast 1ยก rear guard ใบอื่น1ใบ ซึ่งมา combo กันง่ายๆครับเอามา combo ปุ๊บ ยกไอตัวนี้ก็ได้ soul charge หงาย dam หรือจะไปยกตัวนี้ soul counter blast จั่วอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับใส่วานิลาไว้ตัวหนึ่งครับสล็อตมันเหลือนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่เมื่อถูกยก soul blast 1ครับชี้ 1 ตัวบวก 4,000 อันนี้ก็จะแบบไว้ยกแล้วเพื่อโยนพลังเลย ตัว Legion ครับตัว Legion หลักๆ ไม่มีอะไรมากครับ เลือกเมื่อ rear guard ใบอื่นถูกยกขึ้นมือนะครับถ้ามันอยู่ในภาพ Legion บวกไปละ5,000 แค่นั้นเอง แล้วก็มีเทคยกครับ soul blast 1 counter blast 1ยก 1 ตัวขึ้นมือ หลักๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เล่นยกจั่วยกจั่วแล้วก็ ชาร์จ soul เข้าไปมีตัว soul charge มีตัวยกจั่วนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นลาบาดอร์4นะครับ แล้วก็ตัว break ride 4นะ แล้วก็สุดท้ายมันเหลืออยู่ตัวหนึ่งครับ ไม่รู้จะใส่อะไรดีก็เลยใส่ตัวนี้ไปเอาเทคล่างพอเผื่ออะไรไม่ขึ้นจริงก็ลงมา counter blast 2ยกจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ยก rear 1ใบก็จบง่ายๆง่ายๆดีจริงๆ ตรงนี้ใส่ตัวอะไรก็ได้ครับ มันเหลือที่สล็อตอยู่สล็อตหนึ่งพอดี trigger เราใส่เป็นคี5คี4ดอ5ฮิว4นะครับ ซึ่งปรับเปลี่ยนได้นะ ถ้ากลัวมือไม่พอ ดอใส่ดอไป 9 เลยก็ได้เหมือนเดิม วิธีการเล่น Ride ขึ้นมาครับ ride พอขึ้นเป็นเกรด2ปุ๊บไม่ต้องอะไรมากครับถ้ามีตัวนี้อยู่ในสนาม call ลงไปครับ call ตัวนี้ก่อนแล้วก็ call ตัวนี้ตามลงไป counter blast 1ยกตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ counter blast อีกหนึ่งตัวแต่วิธีการนี้ต้องมี2 dam นะ แล้วก็ counter blast อีกหนึ่ง soul charge แล้วก็จั่วครับพอ soul charge ปุ๊บมันมีเกรด1แล้วเราถ้า van เราเป็นเกรด2มันจะมี2ใบใช่ไหมถ้าเรามีตัวนี้อยู่ลงไปครับ soul blast 2จั่ว2ได้ถมหลุมต้นเกมด้วยนั่นเองนะครับขึ้นเกรด3ถ้าเป็นวิธีเก่าก็ขึ้นเบรกอะไรก็ได้แต่ว่าหลักๆก็ไม่ต้องขึ้นเบรกก็ได้ครับยุค Legion ขึ้น Dream Team เลยก็ได้นะครับพอเราขึ้น Dream Team ปุ๊บ ก็ใช้ text ได้ soul blast 1นะครับ counter blast 1อะไรอย่างนี้ซึ่งจริงๆอ่ะตอนนี้มันจะเหลือ counter blast 1แล้วยกเหมือนเดิม ยกตัวนี้ได้ถ้ามี counter blast เหลือ counter blast 1ปุ๊บ soul charge 1จั่ว1จบมันก็จะวน loop อย่างเงี้ยมันก็จะแบบเอาตัวนี้มาช่วยเติมมือนะครับหรือมันจะไปยก mage มันเองก็ได้เมื่อถูกเอายกเล่นขึ้นไปแต่ว่า mage มันต้องอยู่ในภาพ Legion เนี่ยจะต้องช้านิดหนึ่งนะครับโอเคก็จะเป็น feel ประมาณนี้พอเข้าถึง turn Legion ได้ครับ Legion ปุ๊บ เราก็ไปจับยกเหมือนเดิมก็ได้ครับไม่จะไปยก mage มันเล่นก่อนก็ได้ยก mage มันเล่นยกขึ้นไปเสร็จปุ๊บ counter blast 1 soul blast 1ของนั้นยก mage มันเล่นนะครับพอถูกยกปุ๊บ soul charge 1หงาย dam 1แล้วก็อาจจะลงตัวนี้มาเพื่อไปยกตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะแค่ยกขึ้นยกลงครับ van มันจะปั๊มพลังจากการยกแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยตัวมันเล่นแค่นี้ ตัว van มันจะปั๊มพลังจากการยกนะครับมันจะเป็นการ deck แบบว่าต้นเกมเนี่ยก็ฟาร์มมือ Legion ฟาร์มมือไปเรื่อยๆนะครับฟาร์มของไปเรื่อยๆในช่วงปลายเกมก็อาจจะเปลี่ยนสลับเอาลาบราดอร์ลงมาเล่นอะไรอย่างนี้นะซึ่งมันก็จะเล่นได้แต่เอาจริงๆอ่ะหลักๆอ่ะมันก็จะเล่นกับ Legion ในการฟาร์มของไปเรื่อยๆของมันนั่นแหละลาบราดอร์เองมันอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงในการเล่นเพราะว่าตัว Dream Team เองอ่ะมันก็มีแบบตัวมันกับ mage ไป8ใบและที่มันไม่ติด Prism แล้วก็มีตัว soul blast 2หงาย dam 2คือจริงๆอ่ะ deck มันอ่ะไม่ได้จัดมาเพื่อเล่นปาซิฟิก้าตรงๆแต่ว่าไม่ใช่ปาซิฟิก้าขอไปไม่ได้จัดมาเล่นลาบราดอร์ตรงๆที่เป็น Prism นะครับ deck มันอ่ะจัดเพื่อยกขึ้นยกลงแล้วก็ตัวนี้มันเป็นส่วนเสริมเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าการ์ดจริงอ่ะเขาก็ไม่ได้ใส่ ตัวลาบราดอร์นะก็ใส่แค่ Break Ride มาเล่นกับมันแค่นั้นเองเพราะว่าการ์ดจริงก็ใส่เกรด3อยู่ประมาณ8ใบนะครับโอเค deck นี้มันเป็น deck ทางเลือกครับเฉยๆไม่มีอะไรมากมันก็ถือว่าจัดง่ายดีแล้วก็เอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าเรามองจริงๆถ้าตัดลาบราดอร์ไปเลยอ่ะ มันก็เป็น deck แค่ double rare กับหัว rare ทั้ง deck อยู่พอสมควรเหมือนกันนะใครที่อยากเล่นเมอร์บิวด้าแล้วไม่ได้อยากแบบหาของเยอะขนาดนั้น deck Dream Team ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจครับตัดตัวลาบราดอร์ทิ้งออกไปก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วก็อาจจะใส่ตัวอื่นเข้ามาหลักๆจะเล่นตัว Legion นั่นแหละนะครับนะประมาณนี้ครับสำหรับตัวคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนเราเพียงเดือนละ5 บาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ครับผมฝากร้านด้วยครับ TRAP Shop ครับสนใจสินค้าเกี่ยวกับ Vanguard ภาค V สามารถไปสั่งได้ที่เพจ TRAP Shop ลิงก์ใน description ข้างล่างเลยฝากแฟนเพจด้วย VFT by TRAP Channel ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆช่องเราผมสวัสดีครับ